สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักของครูยีนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูยีนค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่หน่วยที่ 4 ค่ะ ในเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำถามทางสถิติค่ะ ข้อแรกค่ะ นายกรัฐมนตรีคนที่ 27 ของประเทศไทยคือใคร ข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นคำถามทางสถิติไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่ามีเพียงคำตอบเดียว แล้วก็ทำให้คำตอบนั้นนะคะ ไม่มีความแตกต่างเกิดขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ รายได้เฉลี่ยของประชากรไทยในพ.ศ. 2558 เป็นเท่าใดค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อนี้เนี่ยเป็นคำถามทางสถิติไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่าเราสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เราต้องการศึกษาเนี่ยคือรายได้ของประชากรไทย กลุ่มที่เราจะเก็บข้อมูลนะคะก็คือประชากรไทยนั่นเอง และก็คาดการรายได้ของประชากรไทยนะคะ จะมีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ค่ะ นักเรียนในโรงเรียนนานาชาติอิ่มสุขพูดได้กี่ภาษาค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นคำถามทางสถิติไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่าเราสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เราต้องการศึกษาเนี่ยคือจำนวนภาษาที่นักเรียนในโรงเรียนนานาชาติอิ่มสุขเนี่ยพูดได้ กลุ่มที่เราจะเก็บข้อมูลก็คือนักเรียนในโรงเรียนนานาชาติอิ่มสุขค่ะ แล้วก็ภาษาแต่ละภาษามีความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ อายุการใช้งานของเครื่องซักผ้าตาซักดีเป็นเท่าใด นักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นคำถามทางสถิติไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการศึกษาเนี่ยก็คืออายุการใช้งานของเครื่องซักผ้านั่นเอง กลุ่มที่เราจะเก็บข้อมูลก็คือเครื่องซักผ้าตาซักดีนั่นเองค่ะ และเรายังคาดการณ์คำตอบได้นะคะ ว่ามีความหลากหลายค่ะ เช่น 18,000 ชั่วโมง 20,000 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ โดยเฉลี่ยใน 1 สัปดาห์ เพนสีใช้เวลาเท่าใดในการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นคำถามทางสถิติไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่ากลุ่มที่เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีเพียงเพ็ญศรีเพียงคนเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังคาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่ได้เนี่ยจะไม่มีความแตกต่างกันที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ นี่ก็จบแล้วนะคะสำหรับการทบทวนความรู้เรื่องของคำถามทางสถิตินะคะ เรามาดูเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้เลยค่ะ คือเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลนั่นเองค่ะ ข้อมูลหรือ Data คือข้อเท็จจริงหรือสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริงของสิ่งที่เราสนใจ ซึ่งได้จากการเก็บรวบรวมอาจอยู่ในรูปของตัวเลขหรือข้อความก็ได้ค่ะ ข้อมูลเนี่ยจำแนกได้เป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1ค่ะ ข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่ใช้แสดงปริมาณ ซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวนที่สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น อุณหภูมิของร่างกาย จำนวนนักเรียน อายุการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ประเภทที่2ค่ะ ข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะ ประเภท หรือคุณสมบัติในเชิงคุณภาพค่ะ เช่น เพศ ศาสนา วันเดือนปีเกิดนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งมีหลากหลายมาก วันนี้ครูจะสอน3แบบนะคะ 1 คือการสังเกตค่ะ 2 การสอบถาม 3 การสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ เรามาดูการสังเกตนะคะ การสังเกตคืออะไร เป็นวิธีการที่ผู้สังเกตเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ลงมือปฏิบัติในเรื่องที่สนใจเองนะคะ แต่ต้องใช้เวลาในการดู ฟัง และทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็มาบันทึกผลที่ได้จากการที่เราสังเกตนั่นเองค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างของแบบสังเกตพฤติกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนดูนะคะ ก็จะมีช่องแรกเป็นเลขที่ของคนแล้วก็ชื่อนามสกุล และดูรายการก็จะมีการร่วมมือในการทำกิจกรรม ก็ดูว่าผ่านไม่ผ่านจากการที่เราสังเกต ก็คือดูฟังแล้วก็ลองทำความเข้าใจในเรื่องนั้นดู แล้วก็มีช่องที่3นะคะ คือกล้าออกมาแสดงความสามารถค่ะ ก็ดูว่ามีผ่านหรือไม่ผ่านก็สังเกตได้เหมือนกัน แล้วก็ช่องนี้ก็คือเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน อันนี้เราก็สามารถสังเกตได้เหมือนกัน เราก็มาสรุปผลการประเมินนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่าน นี่คือแบบสังเกตพฤติกรรมนะคะที่เป็นตัวอย่างนะ 2 ค่ะ การสอบถาม แบบสอบถามจะต้องมีคำชี้แจงแนวปฏิบัติให้ชัดเจน เมื่อนำแบบสอบถามนั้นกลับคืนมา คำตอบที่ได้จากแบบสอบถามจึงจะเป็นข้อมูลที่สามารถนำมาดำเนินการทางสถิติได้นั่นเองค่ะ ก็คือเราจะให้แบบสอบถามไปนะคะ ซึ่งต้องมีคำชี้แจงที่ชัดเจน ถ้าตัวอย่างอันนี้ก็คือแบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับโรงอาหารตึกเพชรของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แบบสอบถามอันนี้นะคะ คำชี้แจงก็คือ โปรดทำเครื่องหมายติ๊กถูกลงในสี่เหลี่ยม หรือเติมข้อความลงในช่องว่างตรงตามความเป็นจริงนะคะ ต้องตอบตามความเป็นจริงนะ ส่วนที่1เขาบอกว่าข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป 1 เพศ ชายหญิง 2 ชั้นปีก็คือชั้นปีที่ศึกษานั่นเอง เพราะว่าอันนี้เป็นแบบสอบถามของมหาวิทยาลัยนะคะ 3 อายุ 4 คณะ เราก็กรอกให้ตรง ส่วนที่2 ความคิดเห็นเกี่ยวกับโรงอาหารตึกเพชรของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คำชี้แจงก็คือ โปรดทำเครื่องหมายติ๊กถูกตามความคิดเห็นของนักศึกษา ดีคือ 3 ปานกลางคือ 2 ปรับปรุงคือ 1 อันนี้คือส่วนที่2 เราก็ต้องมาติ๊กตามความเป็นจริงนะ ก็คือรสชาติอาหารเป็นยังไงก็คือติ๊กดีก็คือ 3 เราก็ติ๊กตรง 3 ปานกลางคือ 2 เราก็มาติ๊กในช่องแบบนี้นะ เราก็ติ๊กได้ ข้อเสนอแนะอื่นๆเราก็ใส่ได้ว่าอยากจะให้ปรับปรุงอะไรส่วนไหนนะคะ ทุกอย่างในแบบสอบถามเนี่ยให้ตอบตามความเป็นจริงนะคะ แต่เมื่อเราได้คำตอบจากแบบสอบถามคืนมาแล้ว เราจึงสามารถนำมาวิเคราะห์แล้วก็ดำเนินการทางสถิติได้นะคะ จากการตอบแบบสอบถามนั่นเอง ต่อไปค่ะ การสัมภาษณ์ การตั้งคำถามและทำเป็นรายการคำถาม แล้วนำไปสัมภาษณ์ผู้ที่ถูกคัดเลือกไว้ ผู้สัมภาษณ์นะคะ จะต้องถามประเด็นคำถามที่กำหนดไว้ แล้วก็บันทึกคำตอบที่ได้ จากนั้นเราจึงนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาดำเนินการทางสถิติต่อไปค่ะ ก็คือจะมีการตั้งคำถาม แล้วก็ทำเป็นลิสต์รายการคำถาม นำไปสัมภาษณ์กับคนที่เราคัดเลือกไว้ แล้วเราก็ต้องถามตรงกับประเด็นคำถามที่ตั้งไว้นะคะ แล้วก็มีการบันทึกคำตอบนั่นเอง อันนี้คือแบบสัมภาษณ์ค่ะ อันนี้เป็นโครงการวิจัย การพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบของกศน.นะคะ เราก็จะมีส่วนของผู้สัมภาษณ์ เราก็จะใส่ส่วนของตัวเราที่เป็นผู้สัมภาษณ์ แล้วก็มีส่วนของผู้ถูกสัมภาษณ์ก็คือผู้ที่เราคัดเลือกไว้นั่นเอง แล้วก็จะมีส่วนของคำถาม เราก็ต้องตั้งคำถามให้ตรงกับประเด็นที่เราต้องการนะคะ ให้ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์เนี่ยตอบคำถามเรา แล้วก็นำข้อมูลนั้นนะคะ มาใช้ในการดำเนินการทางสถิตินั่นเองค่ะ นี่คือวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเบื้องต้น 3 วิธีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ยากเลยสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอของครูจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำความรู้ในวันนี้นะคะไปใช้ในการทำใบงานของครูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ